เป็นไง ได้กลิ่นหรือยัง ฮะ ก็ดีนะ โอ้มา เร็ว เร็วโอ้นี่ค่ะนี่ค่ะขอมือขอมือ เร็วขอมือกันโอ้โอ้ good boy good boy มอมมอมมอมกินคำหนึ่งอะบาโวกินคำหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราเป็นคอร์สนะคะคุณบราโวนะนอกจากคุณจะได้รับแพ็กเกจเรื่องเกี่ยวกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแล้วนะคะเราจะมีการแพ็กเกจเดินเล่นฟรีค่ะวันนี้นะคะเราแถมคนจูงให้ฟรีหนึ่งคนด้วยนะคะ โอเคไหมคะ ใส่รองเท้าก่อนได้ไหมลูก อ่ะไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อ่ะ แล้วดูสะอาดเลย หมาไม่ใส่รองเท้าคนก็ไม่ต้องใส่รองเท้าเหมือนกัน ขวามันมีตอนนะจำได้เปล่า ตอนเดินออกมา หืม โหวันนี้ดูมีความสุขสุดๆไปเลย ได้ออกมาครบสูตร หืม โอ้ เย้ มานี่ อ๋อเช็ดเท้าก่อน เช็ดเท้าก่อนจะเข้าบ้าน เช็ดเช็ดเช็ดหืมห่างไม่ต้องปัดให้พี่ออมได้ไหมล่ะ
ว้าย หอบแฮกๆเลย นะดูดิมันชอบกินน้ำจากก๊อกคือมันชอบกินอะไรก็ได้ที่แบบ จากคนจากมือคนจากอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เตรียมให้มันนะเตรียมให้มันมันไม่ค่อยชอบ
ระวังลูกระวัง อืม หิวไหมเนี่ยหมูแฮม หิวไหมลูกหิวไหมลูก เอาหมูปิ้งค่ะ
อ่า โอ้นอนกิน สภาพนี้คืออะไร มา มา อืมไม่ใช่ละลืม บายใช่ไหม บายใช่ไหม บายจังเลย
อุ๊ย ปลาทาเล็บ ทาเล็บ เล็บ ฮัลโหล เดี๋ยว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 อุ้ยสวยลูกสวยสวยสวยเบลล่าสวยจังเลยลูก เฮ้โอเค อืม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  เบลล่านี่ถ่ายรูปกันนี่ดู ดูรูปดูรูปดูรูป
อ่าเก่งมากเก่งมากมากเก่ง <laughs> กินแล้วมีแรงแล้วเหรอกินแล้วมีแรงแล้วใช่ไหม แบ่งกันบ้างนี่แบ่งกันแบ่งกันไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ เหนื่อยแล้วเนี่ย เข้าบ้าน อึบ เดี๋ยว เข้าบ้านกันเข้าบ้านกัน ฮัลโหล ค่ะ อ๋อโอ ค่ะอยู่หน้าบ้านแล้วใช่ไหมคะโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อนออกไปแป๊บนึงขอเก็บของแป๊บนึงนะคะ อืม โอเค ใส่รองเท้า มารับใช่ไหมคะ โอ้ย อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายวันน่ารักมากเลยค่ะ แบบว่า ไม่เห่าเราก็ไม่ค่อยดื้อเลยอ่ะอืมหมูแฮมหมูแฮม อยู่ไหม อยู่กับอ้อนดีกว่าเนาะอยู่กับอ้อนไหม นี่ วันนั้นไม่ได้ให้วันนี้ให้ก่อนไปแล้วกันเนาะจะได้คิดถึงกันอันนี้เป็นตุ๊กตาที่แบบวันนั้นห่วงมากแล้วก็แบบ คือไม่อยากไม่อยากให้หมูแฮมเล่นวันนั้นหมูแฮมอยากจะเล่นแล้วก็แย่งมาแต่วันนี้ให้หมูแฮมแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ไม่ค่อยได้เจอกันแล้วดูดิดูดิสงสัยชอบมาก บ๊ายบายเดี๋ยวไว้ไปหานะ บ๊ายบาย ไปแล้ว
อืมจิจู้ ซื้อมา สายจูง อันนี้ซื้อมาเป็นพิเศษเลยสำหรับบาโวเพราะว่า ไม่อยากจะลากคอเขาเพราะว่าตัวเขาใหญ่ เดี๋ยวอันนี้เอาไปทิ้ง ฮัลโหลค่ะ ค่ะ จะมารับแล้วเหรอได้ค่ะเก็บของให้เรียบร้อยแล้วนะ มาวอ วันนี้มา อืมในอีกสิบห้านาทีนะเขียน friendship มาเขียน friendship คล้ายๆตอนมหกอะไรเงี้ย อะไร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  Good boy โอ้ shake hand นะยินดีที่ได้รู้จักนะ ฮะ อ๋อ สวัสดีค่ะ โอ้ยขึ้นโดยดี นี่ค่ะของค่ะบาวอ ฮะ ไปแล้วนะขอมือก่อนขอมือก่อน shake hand เร็ว shake hand ลาเร็วโอ้ bye bye นะครับเป็นเด็กดีนะ โอเค ไปได้แล้ว นะ เด็กดีนะ โอ้ยทำไมพูดประโยคเดิมๆอยู่ได้เนี่ย ว่าขอบคุณมากนะคะ เอา bye bye มา ไปแล้วอะ แต่จริงๆแล้ว อืม เหงาละ
เบลล่ามองอ่ะเก็บของก่อน อันนี้เบลล่าชอบมาก ขอไว้ได้ไหมอ่ะ กินเบลล่าเผื่อคิดถึงขอนะ ให้แล้วนะ มีของอะไรของเบลล่าไหม ไม่มีแล้วเนาะ อันนี้ให้เบลล่าเอาไป ไม่อยากให้กลับเหมือนกัน มีกิ่งด้วย เขามารับเบลล่าเหรอ โอ้เบลล่า บ๊ายบาย งงงงงง บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้ไปเยี่ยมนะ เงียบไปอะไม่รู้ เจอตอนแรกก็ตกใจกำลังงงว่านี่มัน นี่มันเฟ้นหรือมันปักวะมันน่ะคือใจอะนึกว่าพี่เอาเฟ้นมาให้ยังไงก็เฟ้นคิดว่าแบบเฟ้นแน่ๆแล้วก็พอวิ่งเข้ามาแล้วมันก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยไม่น่ามันนี่มันเฟ้นจริงป่าวะทำไมมันเหมือนปลั๊กเลย
เจ็ดวันนี้อยู่กับบราโวมาใช่ไหม มีหลายอารมณ์นะแรกๆเนี่ยจะแบบ จะดีหรออะไรอย่างเงี้ย
วันแรกๆอาจจะยังทำมันได้ไม่ค่อยดีเพราะว่ากลัวเขาอะแบบเล่นกับเขาก็ไม่ค่อยกล้าคือวันหลังๆก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วแต่มันจะมีบางวันที่เหมือนกับ เราหงุดหงิดใส่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็รู้สึกผิดนะรู้สึกว่า ไม่น่าเลยบางทีเราไม่ควรจะเอาอารมณ์ของเราเนี่ยไปเหมือนกับไปลงกับอะไรสักอย่างหนึ่ง
ช่วงแรกๆนี่พ่อ พ่อไม่ค่อยโอเค พอสักแบบสองสามวันอะไรเงี้ยผ่านไปพ่อก็คงเริ่มเริ่มชินอะเริ่มแบบเห็นความน่ารักของมันมั้งเพราะมันเป็นหมาขี้อ้อน
พออยู่ไปเรื่อยๆไงก็รู้สึกแบบเออผูกพันแล้วเขาก็ขนาดเราแบบไม่ได้ดูแลอะไรเขามากอะไรเงี้ยคืออย่างเวลาเรากลับบ้านมาทีไรเขาก็จะคอยเข้ามาแบบเฮ้ยกระดิกหางต้อนรับโน่นนั่นนี่คือเหมือนรู้ว่าเขาต้องอยู่กับเราไปอีกเงี้ยอืม
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในตัวอ้อนตั้งแต่เลี้ยงหมูแฮมมาคงจะเป็นเรื่องของแบบความอ่อนโยนกับ กับสัตว์ มากขึ้นก็อย่างที่บอกว่ามันทำให้เราเหมือนกับว่ากล้าเข้าไปเล่นกล้าเข้าไปแบบคุยคนเดียว <laughs> พูดคนเดียวกับเขากล้าเข้าไปให้อาหารเขา มากขึ้นอืม
ก็ทำให้เราเป็นคนดีขึ้นนะลดความเป็นอีโก้ตัวเองลงก็นึกถึงคนอื่นมากขึ้น
เราคิดว่าเราอาจจะอ่อนโยนขึ้นมานิดนึงหรือเปล่า หรือเราอาจจะอ่อนโยนเฉพาะกับหมา
คือ พอเลี้ยงน้องหมาเนี่ยพอเขาไม่มาหาเราเราต้องไปหาเขาไงเราต้องเป็นคนใจเย็นขึ้นเวลาเข้ากับคนอื่นเราก็จะใจเย็นขึ้นคือทำอะไรเราก็จะเหมือนกับ เย็นลงอ่ะไม่ใช่แบบว่า แข็งอย่างเดียวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมีบาโวมาแทนที่เราจะ concentrate แต่เรื่องแบบ เรื่องโอ๊ยชีวิตฉันระทด มันอกหักมันรักคนมันกลายเป็นแบบว่า เฮ้ย เออว่ะเดี๋ยวต้องไปให้ข้าวบาโวว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องพาไปวิ่งเล่นว่ะเฮ้ยเดี๋ยวต้องอาบน้ำว่ะมันกลายว่าพอจะคิดจะคิดไปแบบ ลืม เออแล้วก็เป็นแบบว่าเหงาน้อยลงอยู่ด้วยตัวเองได้มากขึ้น
รู้จักแล้วค่ะบีเกิลเป็นหมา เป็นหมาหูแบบอย่างเงี้ย สีน้ำตาล ถ้าจะเลี้ยงหมาสักพันหนึ่งถ้าวันนี้อ้อนไปเลือกอ้อนก็คงเอาบีเกิลอะ
ถ้าถามตอนก็อยากได้เบลล่า แต่เราไม่ชอบปักนะแต่เราจะเอาเบลล่า เราจะเอาเบลล่าเราไม่เอาปักเอาเบลล่าตัวเดียว
โอ้น่ารักมาก เหมือนได้รถเข็นเลยอะ
โอ้โห เหมือนหมาตายเลยอะ
ตายทั้งคู่
<laughs>
ตายละ ตายแล้วเดาไม่พลาด อันนี้คือตอนที่แบบ ถอดใจแล้วอะว่าไม่สำเร็จแน่นอนแบบชีวิตฉันจะเฟล ขอบคุณทีมงานนะคะ ไม่ดำเท่าที่ควร